สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงน้อยตามฮอยอีสาน มื้อนี้เจอกับลุงน้อย ตอนสวยๆกับบ่สวยครับ6 โมงเศษๆครับ กับมื้อเป็นมื้อบุญครับมื้อนี้พาพี่พาน้องไปเอาบุญ บุญอัน เขาปะปินน่ะนะบุญปะปิน เป็นบุญปะปินเลยพี่น้องฝนยังตกยังบ่ทันอันปานใดเด้ เพราะซุ่มๆนี่บ่ทันโหงสำรองเฮือนก็ได้ ก็อยู่ในบ้านครับเฮือนแม่ สิไปวัดนะครับ ลุงน้อยก็เลิกงานก่อนเวลาขอตัวมา นี่ครับแม่เพิ่นเตรียมไว้แต่ตี 4ปิ่นโตเป็นหยังไปเบิ่งครับมีหยังแหน่นี่แม่มาลุกแต่ตี 4พุ่นครับ มันก็จะมีสองอย่างครับ อันนี้เป็นปิ่นโตนี่ให้ประธาน อันนี้ก็ เป็น ห้องเป็นไปให้พ่อให้หยังให้ญาติผู้เพิ่นล่วงลับนะผู้เฒ่าผู้เพิ่นล่วงลับไปก่อน ตายายปู่ย่าตายายจังซี่นะ นี่ครับเดี๋ยวไป นี่ไปหน้าครับ แม่เพิ่นเตรียมไว้ให้ ปลาปิ้นก็บ่มีปานใดดอกครับซื้อเอา ไปซื้อปลาดุกมาย่างเอา นี่ปลาดุก มันบ่มีน้ำนะก็เลยบ่ได้ไปใส่เบ็ด นี่ครับ กำลังสิออกไปครับ เอาปลาหน่อยมาได้ใส่นี่
เป๋มันจงไว้แต่พุ่นละ
โอ้
ลงมาแต่ใส่
ใส่ซั่นเอาก่อนใส่อัน
นี่ห่อเขา
ปลาปิ่นใส่นี่บ่ ผูกใส่นี่ ผูกใส่อยู่บ่นี่
นี่
เออผูกใส่นี่
สองอัน
เอาให้ประธานมันบ่
ขนมนี่ก็เอาพริกนี่กับอันนี้โรยก็ต้องใส่บาตร
ใส่แต่ข้าวบาตร
เขาก็เอาไปตั้งเลย
บ่
เคยเห็นจังสันตัว
บ่ได้ใส่บ่บาตร
บ่หรอกเอาไปตั้งน้ำกันเบิดซุ่มนี่
เพิ่นให้ใส่บาตรอยู่บ่
ใส่แต่พวกเพิ่นบ่มีผ้าขาว
บ่
เพิ่นบ่ได้ผ้าขาวเขาเจ้าเพิ่นเอาไปกินถ้วยเดียวเพิ่นก็จะเอาไปเพาะหมู่
แล้วแต่
บ้านเพิ่นก็ใส่บาตร
ไปพี่น้องไปพ้อกันอยู่วัดนั่นล่ะ ไปวัดสว่างซะบ่
พี่น้องหลายทั้งคุณกระจายทั้งคุณเลย
ตะปูนอยู่ทางพุ่น
พี่น้องก็หลายกัน ไป
ครับผมนี่พยาบาลเพิ่นสิไปอีกวัดหนึ่งครับ
บอกกันพี่น้องคนนี้พยาบาลคนข้าพี่น้องไปคุณกัน
ครับผมครับผมครับผม พยาบาลครับมาฮอดวัดแล้วครับพยาบาลหมู่ 6ครับเพิ่นสิไปอีกวัดหนึ่งนะครับ นี่คือวัดประจำบ้านนะครับ วัดเทพอำนวย หรือวัดบ้านสังหมิง ผู้คนก็ทยอยกันมาครับ นี่หน้าวัดครับ ตูโค้งเขาวัดครับติดทางดำครับประตูโค้งใหญ่ พาเบิ่งมาเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ นี่ครับทางเขา อันนี้ทางไปอำนาจครับ ไปทางนี้อุบลครับ ไปที่อุบล วัดเฮาก็อยู่ ติดทางใหญ่เลยครับไปเข้าไปในวัดพี่น้อง วัดงามเลยครับวัดสังหิงครับวัดเทพอำนวย ปฏิประดับประดาด้วย กระถางเอ้ย ประเทศเป็นกระซุ่มหน่อยนะครับนี่ เฮ็ดดีดีแล้วเอาอันนี้ เอาผ้าเย็บผ้ามา หุ้มไว้ สวยงามครับนี่เป็น ถาด พระมูล พระ เอิ้นพระผู้ใหญ่นะมันก็พระธาตุมันสิไว้นี่ครับ จัดเป็นป่าไม้ครับเป็นวัดบ้านอยู่แต่ว่ามีแต่ป่าครับเพราะว่าหลวงตาเพิ่น เป็นสายวัดป่านะ เพิ่นก็เลยแต่ตกแต่งอีกคล้ายวัดป่า แต่ก่อนที่เป็นสนามเลยครับหม่องนี้ พ่อหลวงตาเพิ่นมาอยู่เพิ่นก็ปลูกกงไม้ กลายเป็นป่าครับ เป็นป่าเลย แต่อยู่ครับเป็นตะ ร่มยื่นลื่นครับเป็นตะ มาปฏิบัติธรรมครับ นี่ครับทางเขานี่คือโบสถ์ครับ โบสถ์งามครับ นี่ศาลาใหญ่ครับ นี่เบิ่งครับ อันนี้เป็นศูนย์เด็กเล็กครับศูนย์เด็กเล็กของบ้านเฮาครับ บรรยากาศครับรถ พี่น้องกำลังมาหลายครับ บรรยากาศ อันนี้ประเทศโปรตุเกสครับโปรตุเกส หลวงตา สวยงามครับวัด อ้าวลุงตัวนี้ บ้านผู้ใด นี่ครับพี่น้องเขากำลังมา หลายครับ ใช่ละกระตา เอ้า ลาบดิบก็มาบ่เย็น โอ้ใส่ลาบดิบพร้อม
ออกพรรษาแล้วนะครับพี่น้อง ว่า อยากมาบวช
พี่น้องกำลังนั่ง
บวชเด้อนะครับมาบวชกับหลวงตานะครับ
มา สมทบกันครับ
ดอนสว่างคือกันนะครับ
กำลังมาร่วมทำบุญ ตามประเพณี บ้านเฮาครับ
สว
หลากหลายครับ บ้านใหญ่ครับบ้านลุงน้อยบ้านใหญ่ครับ นี่เป็น เข้าเจ้าที่ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านเพิ่นสิมา ซักอนิจจาครับ นักซักอนิจจาร่วมญาติก็เขียนชื่อเขียนหยังมา ผู้ที่ล่วงลับแล้วก็เขียนมาก็มาใส่นี่ไว้ครับ เพิ่นก็ บริจาค ซอยสองท่าน ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นไปวัดเพิ่นว่าเพิ่นพาพี่น้องไปวัดดอนสว่างบอกพี่น้องเฮาในเด้อเพิ่นว่าผู้ใหญ่หนูนะ ว่าบ่เห็นนะพอดี สิว่าผู้ใหญ่บ้านไปไสว่าซั่น แบบ เพิ่นไปวัดสว่างอะนะ บรรยากาศครับรอบๆ แต่งว่าเขาครับ ว่าเขาไปถวายพระ แม่ครัวห้อง หลายครับ นี่นะศาลาใหญ่ครับ เขาเจ้ากำลังใส่ บาตรครับ ไปผู้ใดบ่ใส่บาตรก็ขึ้นไปใส่บาตรแถวนะครับ อบต.ครับ แม่อบต.ก็มาครับ อีกหมู่บ้านลุงน้อยครับอบต.พาพี่พาน้องมา สวัสดีครับเอ้ย
อ้าวสวัสดีครับ
ไปอยู่วันที่5
ไป
บอกพี่น้องเขาบอก
ไม่บอกใคร
ให้ข้องรับประสานตีกับพี่กับพยาบาลให้เพิ่นประกาศเนาะหากเขาเจ้าอยากไปน้ำเฮา
เนาะ
ครับครับ
ทั้งคุณ
ทั้งพุ่นกับว่าเนี่ยว่าจะไหนหรอกแต่ว่าเพิ่นว่านะ
ค่ะ
ครับผม บัตร ทางศาลาใหญ่นะ ใส่บาตรครับ คือเก่าครับกับมีแผนก กรรมการครับเพิ่นก็เก็บข้าวต้มขนม ที่พี่น้องเข้ามาใส่บาตร รวบรวมไว้ กรรมการเฮา พี่น้องเขาก็จะมาใส่บาตรแถวนี้ แถวไปแล้วก็เข้าไปในวัดส่วนหนึ่งก็สิลงมาทางลุมครับ ส่วนหนึ่งเพราะว่า บาตรใหญ่นะส่วนหนึ่งก็เข้าไปในศาลาใหญ่ หลวงตาก็มาแล้วครับ เข้าไปในศาลาใหญ่ครับ ตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่หลาย คนก็บ่หลายปานใดครับยังเช้าอยู่ หลวงตาเพิ่นครับ ไป ทางหน้าครับพี่น้อง ศาลาใหญ่ สะอาดสะอาดครับ วัดบ้านลุงน้อย สะอาดสะอาด อันนี้เป็นเงินสร้างอนิจจาครับอีกบ่องหนึ่งครับแม่นบ่แม่นว่า เงินสร้างอนิจจาเนาะ เป็นกรรมการครับเป็น นับเงินครับ บรรยากาศครับ
สำหรับมื้อนี้ก็เป็น มื้อ ที่พี่น้องเข้าร่วมกันนะครับในส่วนของ การทำในหีดในข้อง ในประเพณีของเฮาเนาะ บางคนเพิ่นก็มาเอามาส่งอีพ่อแม่ตั้งแต่ ตี 2 คันแม่นแตะกอนอีพ่อวันพามาเด้
กราบสวัสดี พี่น้องชาวบ้านสังมิง หมู่10หมู่14ก็มา หมู่6หมู่7หมู่13เนาะ ในช่วงที่กำลังใส่บาตร ในช่วงที่ รอจากพี่น้องทยอยมา
พยาบาลหมู่
บางท่านนี่ว่าสวยเลย บอตัว
กำลังทยอย
วัดที่3ครับคือวัดอยู่บ้านหนองเมืองครับ เพราะส่วนนี้ ในงานถนนสายวัฒนธรรม ยับขอทางให้คนในเริ่มในเริ่ม ทำถนนสายวัฒนธรรมของแต่ละตำบล3 หม่อง3 บอน ดีแน่ดีนี่ บ้านเฮามีโอกาสไปซอย ตั้งน้ำตาพี่น้องชาวเชียงราย นี่ ของเฮาก็เลยถือว่าได้บุญหลายกว่าหมู่ เฮ็ดที่แรกที่แบบสมมุติว่าบ่ได้ไปซอยไผเลย โอ้ซอยแม่ซอยกู เอิ้นเปราะบางหลังจาก ตัวนั้นแล้วกับบุญออกพรรษา ออกพรรษาแล้วก็เป็นบุญกฐินเนี่ยบาท
ทยอยเอาบาตรหลังจากใส่ พี่น้องเขาใส่บาตรเรียบร้อยครับทยอยเอาบาตรเข้าไป
ถ้าน้องมีแนวแจกพี่น้องบ่ ฮะ โอ้ยพี่น้องหามันดิ เอา บ่มีหยังพี่น้องเดือดร้อนหยังนะครับในก็จะทางองค์การบริหารซอยกับแจ้งทะล่องเด้อเอาทะล่องพ่อพี่น้องจักน้อย
นี้เพิ่นบ่ให้ใส่ซ้ำก็คือ นะครับเพราะว่าอย่างที่ว่าต่อมาแล้วปุ๊บเพิ่นสิเดินไปให้อีกเทื่อนึง ทอพี่น้องสิใส่น้ำเพิ่นสิเดินมาให้อีกต่างหาก นะครับ พี่น้องได้ซื้อไว้ก็อาจจะได้ต่อหรือบ่ได้ต่อบ่รู้จักเด้อเพิ่นอาจสิได้ใส่แบบ ต่อไปใหม่ ก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ เพราะว่างบตัวนี้นะครับ3 ล้านกว่านะครับผู้ประมูลได้ก็บ่ถึง3 ล้านหรอก2 ล้านกว่า นะครับเพิ่นย่านบ่ได้เพิ่นก็ฟันลงมานะครับ ฟันลงมาเงิน3 ล้านอีกอันมวลมันเหลือไปใส่บัดนี้
เอาพอได้เวลาทำพิธีครับ
ครับ ขณะ ถ้า
สังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม สัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเท
สัมปันนัง
สุปพยัญชนะสัมปันนัง
สาลีนัง
สารีนัง
โภชนานัง
โภชนานัง
อุทกังวรัง
เชมะ
ธุครับต่อไปถวายส
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สลากภัตตาหาร
สรากภัตตาหาร
ปัจจัยทาน
ปัจจัยทาน
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี
กับข้องบริวารทั้งหลายเหล่านี
แด่
้
โน อุปติตวานิรุจันติเตสังโวปัสโมสุโข
ทาง พอออกไม่ออกในดอกถวายภัตตาหารนะครับเข้าได้ตั้งอกตั้งใจ โดยการนั่งสงบนิ่งประนมมือ นะครับเพื่อได้ทำบุญในมื้อนี้เนาะ แล้วก็อันหนึงครับ ก่อนที่จะแจ้งยอด ของการทำบุญมื้อนี้ นะครับเพราะว่าจะเป็นการซักอนิจจาร่วมญาติ บริจาคโดยทั่วไป มื้อนี้ครับ เพิ่นสิเข็นพระเขาเตรียมมาจากบ้านรับเลี้ยงเขามานะครับเด้อ ทั้งเบิดนะครับเนาะ 20,594 บาท ถวายพระ 5,500 บาท คงเหลือยอดเงินนะครับเด้อ ตารางในยินน้ำกันเนาะ 15,694 บาท 694 เด้ออนุโมทนาสาธุน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
การอุทิศทานให้แก่บรรพบุรุษ ที่ล่วงลับดับไป ญาติพี่น้องก็ดี
สาธุ นะครับพี่น้องก่อนที่เราจะไปแจก ผ้าสลากผ้านะครับเราก็จะว่าคำพระเวทก่อนนะครับ ครับทุกท่านเตรียมจุดธูปเทียนเครื่องเซ่นไหว้นะครับ พระก่อนครับ
เพิ่นว่าแล้วล่ะพี่น้องไหว้พระไหว้หยังเดี๋ยวมันก็จะไปแจก ใบถาดของบรรพบุรุษครับ เรียบร้อยแล้วครับ
พี่น้องครับสำหรับพิธีนะครับทางศาสนา
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
กล่าวให้
พี่น้องเขากำลัง
พาเวท เอาปลาสิไปให้บรรพบุรุษเท่านั้น กะแล้วเสร็จลง ในขณะนั้นนะครับพี่น้องเข้ากับไป ยายไปบอก ครับอีพ่ออีแม่บรรพบุรุษเฮาเด้อ สำหรับ ห้องของละครั้ง กะให้ตีให้ส่งสัญญาณ ในส่วนของคนที่ สิได้มารับเอา ยังของเด้อเพราะว่าเป็นที่ผู้ใดตีของ ไปตีของบอกแล้วไปตีของได้ บอกกัน ลั่นกลองให้ด้วยนะครับลั่นกลองให้ด้วย เพราะมันเป็นสัญญาณที่ทาง บรรพบุรุษเขาเพิ่นจะได้รู้ได้ทราบว่า เนาะครับ พี่น้องครับขอบคุณพี่น้องนะครับในการที่ เอาไปแจก เก็บจากเมียนะครับ เอาไปบุราณน้ำทงไห้ทงหน้าไปหาพี่ตาแง่บุญบาท
ไปพี่น้องไป เบิ่งตาม ธาตุตามรั้ววัดครับเพิ่นสิเอากระดูก บรรพบุรุษเฮามาไว้ ข้างวัดครับ ข้างนี้ครับ เอิ้นเพิ่นมา รับเอา ส่วนบุญส่วนกุศลให้ลูกหลานได้ ทำให้ อะไรใหญ่ครับ
เอาเทียนเอาทูมาอีกเนี่ย
นี่ครับ แต่ธาตุอยู่ว่างเลยธาตุพวกไอ้คนโตไหม มันใกล้ๆกันนี่บ่ โอ้แม่นแล้วเนาะ พี่นางอยู่ใกล้ๆกันนะครับ
นี่ล่ะ กันมากินน้ำกัน
นี่ครับ พ่อครับ
แก้วไม่ได้ไป แสงมาอยู่บ่ แก้วแก้วแก้ว
ถูก
นั่นเด้ไต่อยู่
อ๋อถูกไป
โอ้แหละ
เฮ้ยพี่ถูกป่ะ
บ่นั่นพี่นาง
เอาถูก
สอนบ่เอามาสมบ่ เอาใส่หันทำ เบิ่งกูคือจังเอาสอนมาอยู่เอาไม่ได้เอา
เนี่ย ถือเลขบ่ล่ะ โอ้หมานเถอะวะ แต่เราของเจ้าบ่ถือบ่
บ่
โอ้ มีหลาย มีหลายจังซี่ล่ะ เออ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ รอบๆครับ นี่คือประเพณีบ้านเฮาจังซี่แหละครับ โอ้ได้ยังโอ้ดอกไม้ โอ้กบ กบก็ซื้อเนาะกบคู่มื้อเนาะ บ่ได้ไปใส่เอาคือสมัยแต่กี้
มีแต่บักเล่จังบ่ได้ซื้อไก่
บักเล่บ่บักเล่
ยายจอยไปเอา หมู่บ้านก็
บักเล่นี่บักเล่ยายคุณนี่
ว่าตะนี่ล่ะ
ว้ายไปไต่มาแต่ไส
บ้านก็โลนึงรั่วรั่ว
อันซ่อนเนาะ เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง ใช่ของจ่อย พ่อแม่โอ้นี่บ่พ่อใหญ่ไล่ เออ เนี่ย ประท้วงกันท่ารีสตอกสติ๊กแล้ว <laughs> เอ้ยแม่ใหญ่ นี่บ่
จ้า
พ่อใหญ่อยู่นี่บ่ เอออยู่ปากทางนี่เนาะ
ปากกระบอกเนี่ยออกเขาง่ายนี่ล่ะ
นี่ครับเฮ้นี่บ้านเฮาซี่ล่ะครับพี่น้อง อยู่ไสก็เฮ็ดคือกันล่ะวะ จ้าเซียนกี่บ่มาบ่
บ่เขาวัดบ่หลงไว้
เขาวัดบ่หลม โอ้ยเซียนกี่คือวางซั่นเนาะว่า แม่บ้านเซียนกี่ครับพี่น้อง
โอ้มีฮอดลาบบ่เอ้ย มีฮอดลาบดิบ ครบสูตรเลย <laughs> เออมีเบิดกุ้ง ปูปลากบข้าวปุ้น ลาบดิบลาบสุกมีเบิดครับ ให้กินเบิด เออ ปีนี้ บ่มีหมอลำบ่ลุง
หมอแค้น
เออมื้อนี้บ่จ้างเนาะ โอ้หมอแค้นไปเข้างานแล้ว ผมออกมาก่อนเวลาเด้ ผมขอตัวผมก่อนเลย ครับเพราะว่ามือบุญมือขอมือเดียวเด้อว่าซั่น
มาเด้อ
บอกว่านะ
จักสิว่าจังใดมันหลายแนว
เอาว่ามาโลด
เรียกบ่ถือ
เอาว่าลุงว่า
มานี่เอา พ่ออีแม่ปู่ย่าตายายก็ดีเด้อมาเอาเด้อลูกเต้าลูกหลานมาแล้ว พ่อใหญ่แว้งพ่อใหญ่ ยายรุ่น ยายเปียงก็ดีมาเอามาเอามารับเอา
หลายสิ่งหลายอย่างบักหลายแนวบอกว่าถือก็มีอหยังแน่
มาเอามาแบ่งกันแบ่งกัน
ต้องว่ารถจะคนดู
อ้าวเอานี่นำ
นี่เด้ออีพ่ออีแม่
เอาย่าจาก ย่าจากกินเป็ก
เออ
เอาเลยเอาเลย
ต้องมีบ่ป้าตัวนี้ต้องมีมันบ่ยาย
นี่ตัวเนาะเพิ่นก็กินหัวกะกวากอยู่นั่น
เออ เออ
เอาลาบ
โอ้เวลามันนี่แล้วเนาะ
เหลี่ยม
มันนี่แล้วมันอ้านำนะ
นี่
ลาบพ่อใหญ่เหลี่ยมก็มีบ่อยู่ โอ้ยพ่อใหญ่เหลี่ยมก็ได้ถือลาบแล้วบ่
ห่อสมเอานี่น้ำ น้ำน้ำน้ำ
มามาน้ำมา
เอาน้ำไม่ข้นบ่อยู่นี่
น้ำไม่ข้นแล้ว
เอาไม่ใส่ มีน้ำมีน้ำ บักโมกเอาไปเป็นหน่วยเด้อ
ไปแบ่งพากันเอาแบ่งปันกันเอา
นี่แหละครับพี่น้อง บ้านเฮาสิแหละครับ
เดี๋ยว10ล้อมาใส่
ไปตามประเพณี
เอาบุญนี่เด้
ประเพณีวัฒนธรรม
แบบแซ่บ
ความเชื่อ
จีขาได้ไหมจีขา
ความเชื่อครับพี่น้องความเชื่อ
ไปทางนอกเบิดติ
เฮ็ดตามพี่น้องตามพ่อแม่เขาพาเฮ็ดมาเนาะเป็นบุญประปิน นี่เอา เบิ่ง กึบนี่ บาดได้ยัง เหมือนเดิม รสชาติเหมือนเดิมป่ามาเอาไว้เละเละ
แบบแซ่บมาไม่ดองดอง ไอ้นี่ที่เราส่ง มีค่ะนี่ลาบแดง
บักเมาบ่คือบักเมาตาข้วยนะโอ้ยดกครับพี่น้อง แดงจึ้งครึ่ง เกี่ยง หวานไว้ มันสุกไหม หวานหวาน บักเมาตากล้วยเราเพิ่นเนาะ
นั่งโลกผมสิ ผมสิขึ้นผมสิเหยียบบ้า
นี่บ่พี่บ้านพี่น้องแม่น
ผมสิขึ้นมา ต้องกินสมๆแล้วเฮ็ดนาแบบสมๆเลยก็จะอยากนำนะ ผมบอกเลยว่า
มันบ่สมมันหวานแซ่บเลยเนี่ย
ผู้ใด ผู้ใดเมืองก็สิผู้ใดเมืองก็เสียน เดือนไล่แตกน้ำอายเลย
คักขนาดเลย
ผม
เออเอาเบิ่งอ้ายเบิ่ง
พูดฟังพูดเดียวไม่
เอ้ย
เอาลงมา
สั่นหัวเดือดๆเลยพี่น้องเอ้ย
นี่ครับนี่ครับแบบนี้หวาน
แบบนี้แซ่บแม่นบ่
แซ่บ หวาน
หลังจากเขาอันนี้เขาก็มานั่งกินกันครับ ก็มาแบ่งกัน มาว่างกินกันสิล่ะครับกินน้ำกันร่วมกัน
มากินข้าวครับอัน บรรพบุรุษครับ
เออ นี่แหละครับ กินเขาร่วมญาติป้าก็มีแจมของเขาได้ป้า <laughs> เออ แซ่บครับแซ่บแซ่บเป็นตะนายครับ เออ นี่ มันกินก็ไอ้กินไอ้ยังเกาะราดหน้า นี่ยายเล็กไปน้ำกันประจำก็ยายเล็กนี่
หน่อย
จากลงไปทั้งลุ่มแล้วก็ขึ้นมาตลอดเอา
ไปก่อนอนามัยก่อน
ครับ
จัดนักจัดเต็ม
เอาไปเลยไปเอาไปเลย ก็หลังจากประทานเพิ่นสันเรียบร้อยเขาก็มาเอา ของของเขาครับที่โต กลับขึ้นไปครับ ก็เป็นว่าเสร็จพิธีเรียบร้อยครับหลวงตาก็ฉันเขาอยู่ครับ ฉันอาหารอยู่ ครับก็พาพี่พ่อน้องมาเบิ่งบรรยากาศงานบุญ เขาสากเฮาที่ละครับประเพณีละ ก็ทุกที่ก็สิเฮ็ดคือกันล่ะครับผมว่าบ่ได้ต่างกันดอก ประเพณีของคนอีสาน ก็หลายๆพื้นที่ก็เฮ็ดคล้ายๆกันครับ พาล่อ ศิลานะครับ กำลังศิลา โอ้ยย้อนแสง แดดฮ้อนมื้อนี้ครับแดดฮ้อนฝนบ่มีดอก ก็ฝากขอบคุณ FC ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วครับลุงน้อยตามฮอยอีสาน คลิปนี้ก็เอาฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนครับคลิปหน้าจึงเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ